สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ซิโน่จะพาไปไหนครับ
วันนี้เทนโนจะพาเพื่อนไปวัดเซนโซจินะครับแถมยังมีคนเยอะด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับมาที่วัดเซนโซจิ วันที่ 1 ธันวาคม 2024 วัดเซนโซจิ หรือวัดอาซากุสะ หรือวัดโคมแดง สถานที่ฮิตของนักท่องเที่ยวทั่วโลก อย่างที่เห็นว่าคนก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะตานะ
ใช่ใช่
คนเยอะเหมือนเดิม
ใครมาโตเกียวก็ต้องมา ที่วัดนี้
จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมานะแต่ว่าเนื่องจากเป็นวันเกิดแม่ทรายนะครับก็เลยคิดว่าพาแม่ทรายเข้ามาไหว้พระ ไหว้เมืองไทยไม่ได้ก็มาไหว้ที่นี่แทน ครับนี่เราก็มาแม่ทรายกับยายรักกับเจโน่อยู่ข้างหน้านะครับ ของขายข้างทางนี่ก็เยอะแยะ จริงๆของมันสวยนะเนี่ยดูดิขนาดกระเป๋ายังทำสวยเลยเห็นไหม กระเป๋าก็สวย นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงทำอะไรครับลูก
ได้เอามาอันนึงพอแล้ว ได้แล้วเดี๋ยวมา
<laughs> ได้แล้ว คืออะไร ลุ้นลุ้นลุ้น โฟ โฟ ก็ได้อะไรอ่ะ โอ้ ชิโร่เหรอ
เมื่อกี้ไปจับฉลากมานะครับ ได้หมา
ได้หมาเหรอหมาชิบะเหรอ
ได้หมาชิบะสีขาว
ที่ไหนวัดอาซากุสะเนี่ยนะ
ใช่วัดอะไร Happy birthday to you Happy birthday to you Nobody like you ใช่ชอบ
Nobody นี่ทำอะไรครับ
อันนี้
ทำบุญให้แม่
ทำบุญให้แม่วันเกิดคุณแม่เหรอ
ครับ มันเกิดคุณแม่นะคะขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระขอพร
จับฉลากมาได้ด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนบอกยังสรุปวัดเซนโซจินะครับ
ยอด
วัดเกนโซ
หรือคนไทยเรียกว่าอาซากุสะใช่ไหม
อาซากุจะ
อยู่แถวอาซากุสะ
หรือว่าคนใต้ก็เรียกว่าอาซากุจะ
<laughs> คนใต้อะไรคน29อะเหรอคนโปอะเหรอ
ไปไหว้พระกันครับ
ไป นะครับ
ใครไม่รู้จักสองเก้าก็ลอง search ไปดูนะ
โอเคถ้าไม่รู้จัก29ต้องไป search ดูนะครับ29นี้มาจากคลิปของลุงเท่งกับลุงโหน่ง นะครับตลกตลก
สกูตสกูตไปครับ
มีพี่เขาใส่กิโมโนด้วยโอ้โหท้องฟ้าแบบสวยนะ
สวยเลย
นึกว่าช่วงธันวานี่อากาศจะแบบเย็นสุดๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เย็นขนาดนั้น ก็ต้องบอกว่า ร้อนอะเอาจริงๆไม่ได้ร้อนหรอกคืออากาศเย็นแต่ว่าถ้าใส่มาหลายๆชั้นเนี่ย มันก็จะร้อนนะครับ ที่นี่มันมีความน่ารักนะใช่ไหมทรายแต่งชุด
ใช่ค่ะ
กิโมโน
สวยมากเลยอ่ะ แม่เคยมาไหว้ที่นี่ป๊าเคยพาแม่มา
ตอนนั้นเซโน่ยังไม่เกิดเลยเหอะ
เออ ยังไม่เกิด อุ้ย
เฮ้ย ตอนนั้นเซโน่ยังไม่เกิดนะครับแล้วก็
เฮ้ยซื้อเทียนตรงนี้เหรอ
โอ้ยตอนนั้นปู่ย่าลุงน้ายังมาเลยเหอะ
ใช่ใช่
นี่ควันขโมงโฉงเฉงเลยตรงนี้ เนี่ยเขาต้องมาไหว้ตรงนี้นะเซโน่
ต้องซื้อธูปจุดเหรอ
สาธุ
ไปโยนเหรียญกันปะ
บ๊ายบายเหรียญยาย
ไปบริจาค
ไปบริจาคเหรียญกันนะครับ
พ่อแม่อุ้มหน่อย
อ่ะ one two three
คุณแม่อุ้มหน่อย สนุอธิษฐานนะ
อธิษฐานแล้วก็โยนลงไป
ป้าเป็นคนที่ดี
สุขภาพแข็งแรง
แข็งแรง
เรียน อ้าวไป
โยน
โยน โอเค ทุกครับ
เดี๋ยวมา
เข้ามาข้างในแล้วนะครับ คอเลย Today is my birthday. โอเค Happy family or wish come true
Wish come true อ๋อ Wish come true
นี่นะครับ นี่คุณแม่วันเกิดคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ ถามเจ้าหน้าที่เขาเนอะเจ้าหน้าที่วัดอะว่าวันเกิดอะแนะนำอะไรดีเครื่องรางเนี้ย เพราะว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ คุณแม่ก็เลย นี่เลย เขาบอกว่า wish come true ข
อธิษฐานจะมาจริง
ใช่ขอให้สิ่งที่คิดอ่ะให้มันเกิดขึ้นจริงสมความปรารถนาเอ้ยตึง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 
อให้ สมปรารถนา อ่ะ นี่ครับลองน้ำนะครับ แล้วก็มาล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน
แล้วก็ล้างหน้า
แล้วก็มาลูบหน้า
ถึงตาป๊าป๊าแล้วตาป๊าป๊าแล้ว
เฮงๆนะครับอ่ะ สุขภาพแข็งแรงอ่ะ โอเคเลย
นี่
โอเคพอแล้วโอเค
ล้างหน้าด้วยล้างหน้าด้วย
สำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับแม่ทรายวันเกิดแล้วก็มาทำบุญไหว้พระที่ไม่มีพระ
ไม่
มีเหมือนกันมีเทพมั้ง
พระน่าจะ อยู่ข้างในค่ะ
อยู่ข้างใน
ก็มาช่วงเย็นแล้วเนาะแต่ว่าบรรยากาศดีมากแต่คนเยอะนะคะ ก็รู้สึกว่าวันนี้โอเคเลยอากาศเย็นสบายไม่หนาวไปเนาะเซโน่เนาะกำลังดีมีของขายมากมายด้วยครับ
ดูนู่น แม่ ใบไม้เปียกสี
ใช่แล้วก็มีใบไม้เปลี่ยนสีไปดูกันใหม่นะคะว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ